ไรละงวดนี้
งวดนี้ผมไปซื้อลอตเตอรี่มาใบหนึ่งแล้ว
เอาคิดว่าจะลงทุนประมาณกี่บาทงวดนี้
งวดนี้ ผมก็ไป3,000ครับ
3,000
ครับ
ตัวเดียวนี่
เลขสองตัวนี่จะเอาตัวละพัน
สองตัว งวดเมื่อกี้นะ
เมื่อกี้นั่นเออ
เลยได้โต๊ดๆเอาดีใจน้ำพี่ก็ได้โต๊ดๆ
15 นั่นว่ามันตรงแล้ว คนขายว่ากลับไหมพี่ ไม่ต้องมันตรงแล้วเองว่ะไม่น้อยพี่งวดนี้ยังไม่ได้จะเอาจัก ตัวละพันว่ะ
ตัวละพันเลยนะ
ครับเฉพาะ 4664ได้
จากพี่น้อง FC เพิ่นอยากติดต่อติดตามเนี่ยเขาติดต่ออาจารย์หมวดเนี่ยทางไหนติดต่อเนี่ย
ไอ้ตั้งโทรศัพท์อะไรครับผม
เบอร์ใดครับผมสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดี FC แฟนช่องแฟนเพจนะครับวันนี้เฮามาเห็นอาจารย์ม่วนนะครับมาตามอาจารย์ม่วนมาพอดีนะครับอาจารย์ม่วนนะครับหลายท่านก็เคยสงสัยว่าอาจารย์ม่วนคือใครนะครับผมอาจารย์ม่วนเพิ่นเป็นสูตรคำนวณเด้อพี่น้องนะสูตรคำนวณนะครับที่เข้ามาต่อเนื่องเมื่อ2ปีก่อนที่เราตามตอนนี้อาจารย์ม้วนท่านได้กลับมาบ้านแล้วนะครับอาจารย์ม้วนท่านก็ได้กลับมาบ้านแล้วเนี่ยอยู่นี่แล้วนะครับเดี๋ยวเขาไปถามอาจารย์ม้วนกันว่างวดนี้ท่านจะให้ตัวไหนอย่างไรย้ำว่าเป็นสูตรคำนวณเท่านั้นเป็นแนวทางนะครับไปเหมือนกันคนละไลค์คนละแชร์พิมพ์รอไปเลยครับผมอาจารย์ม้วนสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับผม
โอ้ยบายคิงมึงหายไปใส่ดุนคักดุนแน่เถอะ เอา
กาแฟ
กาแฟเออ
อาจารย์ครับ ผมขอจับชิงแน่
ถือมีดน้ำถือมีดน้ำ
ป๊าดห่างเหยวงการมา
บ่มันนักเลงหนอก็ถือเฉยหนอ
ห่างเหินวงการมาจะฮอด2 ปีเลยดิ
โอ้
อาจารย์ม่วนเฮาเนี่ย
ครับ
โอ้เอาสวัสดี FC แน่นี่
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่น้องให้ถามข่าวถามข่าวหลายเป็นจะไดงวดสิฮอดสิถึงพฤศจิกานี่ พ่อมีแนวทางแบ่งปันละไป
ก็พอให้ได้อยู่ครับผมงวดวันนึงก็ เข้าสามตัวโต๊ด
เขา3ตัวโต๊ด
915 ครับผม
915 เป็นเลขสูตรบ่ครับ
เลขสูตรครับ
เป็นเลขสูตรบ่แม่นเลขคำนวณเดียวกัน
ตัวเดียวกันนั่นละ
โอ้เลขสูตรเลขคำนวณตัวเดียวกัน
ครับผม
พี่น้องเพิ่นก็ถามหาหลายอาจารย์ม่วนคือห่างเหยวงการแท้อาจารย์ม่วน คิดฮอดคิดถึงเด้อพี่น้อง
มันก็ไม่ได้ออกแต่ว่าหูจักทางไล่ทางหยังกระส่งให้ทางไล่นะกับ FC นะครับผม
เอาแสดงว่าถ้าเป็นเลขสูตรนี่
FC หลาย ครับ
ถ้าเป็นเลขสูตรนี่คืองวด16พฤศจิกายนนี่ก็คือว่าต้องได้แล้วแม่นบ่
ได้แล้วครับเลขออกมาทำได้เลยครับผม
พี่น้องเตรียมปากกาเตรียมจดขอคนละไลค์คนละแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้อาจารย์ม่วนเด้อนะครับอาจารย์ม่วนกลับมาปล่อยอีกครั้ง16 พฤศจิกายนนี้งวดที่2หลังออกพรรษา
ครับ
มีตัวใดนะครับอาจารย์ม่วนให้พี่น้องเฮา
ไม่ต้อง แบบว่าเอาไปให้เด็ดๆให้เลยเด้อ
เอาแบบเน้นๆแข็งๆครับ
ครับไม่ต้องอะไรตัวดอกเลข มันจะมี546 564เท่านั้นละ
5 5 4 6 3ตัว
ครับ
5 6 4แล้วก็ตัด2ตัวเด้ครับ
นั่นแหละ ตาต่อตัวก็คือพยายามให้เน้น4664ให้4มันอยู่หลังเด้อ
ให้ซีอยู่หลักหน่วยให้หลัก 10 พี่น้อง
ครับอยู่หลักหน่วย ครับ ตำแหน่งของ4แต่ว่าหลักร้อยมันช่วยแล้ว
ตัวได้หลักร้อย
คือ5 5
5หลักร้อย
5อย่าไปเคลื่อนมัน
เอา5ยืนไว้หลักร้อยไปเลย
ครับผม
4กับ6นี่ซับไปซับมาได้
ครับซับเอาเพราะว่าหลักร้อยกับหลักสิบกับหลักหน่วยมันอาจสลับกัน
แสดงว่างวดนี้ตามหลักอาจารย์ม่วนแล้วงวดนี้มีความมั่นใจขนาดใดครับสำหรับในงวดวันที่16นี้ครับ
ตามที่งวดก่อนผมเฮ็ดได้มันก็ได้ 915เห็นบอกมันออกสลับ
ครับออกตัวโตด
นี่ มันถูกตัวก็คือไอ้ตำแหน่งของ 4 นี่4กับ1ตัวเดียวกันใช่ป่ะ
ครับ
พอเอาไปใส่ผิด
ครับ
วันนี้มันต้องให้สลับคือ4664จังซี่นะ
แค่วางตำแหน่งผิดเท่านั้นเอง
นั่นน่ะ
แต่ตัวเลขที่เข้าแล้วแต่เขาจับว่าถือตำแหน่งเพิ่นซื่อๆ
เขาแล้ว ครับ
ก็จับถือตำแหน่งนี่ก็จะได้ 3ตัวตรงนี่3 ตัวโตดก็ยังดีอาจารย์
ครับ นี่แหละแต่ว่า ลักหานี่มันยืนลักร้อยอยู่แล้ว
งวดวันที่16พฤศจิกายนนี้5ยืนหลักร้อยรอเลย
ครับผม
นะครับ4กับ5ก็คือว่าเป็น4กับ6เนาะ
4กับ 6 ให้สลับตำแหน่ง
4กับ6 คือหลัก 10 หลักหน่วยสามารถไปได้นะครับท่านผู้ชมเด้ออย่างงงเด้อครับผม
เลขบนเด้อ บนเด้อบนเด้อ
ครับจะได้ก็ลองพิจารณาแต่ว่าก็2ตัวนี่เน้นตัวใดครับอาจารย์ครับ
สองตัวก็คือเน้น64 46
สิคัน FC ฝากถามนะครับว่า
บนเด้อบนเด้อ
บนติโอสิถามพอดีเลยวิญญาณพี่น้องเพิ่นพิมพ์มาถามว่า ใต้หรือเทิงคะอาจารย์นี่นะก็คือว่าเทิงไว้
บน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 เลขบนครับ
แต่ก็มีโอกาสเป็นไปได้ครับผมนะครับก็เฮาพี่น้องเฮาถ้าใดที่ลงทุนก็คือว่าอันนี้เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
คันอาจารย์บอกว่าให้บนก็คันมีทุนนี่ก็หยอดไว้จักน้อยๆเนี่ยเอาลงใต้นำแน่
บนอย่างเดียว ไม่อยากให้เสียเงินเลยไปเพราะว่าเลขสูตรมันเป็นเลขบนโดยตรงเลยนะนี่ครับ
เอ้าแล้วหลักสิบของอาจารย์นี่ค่ามีพี่น้องเพิ่นมีหลักหน่วยอยู่แล้ว ของอาจารย์มีหลักสิบประกบบ่ครับผมเป็นพิเศษบ่เผื่อเพิ่นมี
หลักสิบนี่ผมก็เคยมีประกอบแต่ว่าผมหลักสิบคือ6นี่แหละตำแหน่ง 6 4มันแน่มันอาจจะออกสลับกันทั้งทีนะแต่หลักหน่วยนี่4
หลัก 6ไว้ก่อนเลย 4 ซับไป
100% วิ่ง4เลยคันวิ่ง
ขันแล่นนี่ให้แล่น4
ยาน4ตัวเดียว
ถามอีกทีหนึงใน FC จะถามอีกใต้หรือเทิงมาถึง4 นี่
บนบนบนอย่างเดียวบนเลขบนเลขบน
บนอ้าว สรุปก็คือของอาจารย์ม้วนนะครับผมแนวทางถูกตัวของอาจารย์นะครับเน้นที่บนเป็นหลักนะครับถ้าพี่น้องมีทุนแน่ก็ลงไปตารางแน่จังหน่อยเนาะนะครับ
ครับ ไม่ต้องให้ลงเลย
ไม่ใช่ต้องลงเลยนะ
เลขบนครับไม่เคยออกล่างมั่นใจเลยครับ
มั่นใจป่ะนั่นนะ มั่นใจจะเปอร์เซ็นต์ เอา
ว้าย
ขันว่าล้านมันก็กลายล้านแม่นบ่เนี่ย
มันเกินไปนะเอาแบบเต็มร้อยพอไงไว้แค่เต็มร้อยเท่าละห้องคนเฮาแค่เต็มร้อยเท่าละ
ดี อ่ะเต็มร้อยครับพี่น้อง ครับอาจารย์ม้วนกลับมาทวงบัลลังก์อีกครั้งห่างเหยไปประมาณ2 ปีกว่าเนาะอาจารย์เนาะตั้งแต่
ครับ แต่ว่าเขา
งวด 3ตัวตรงแต่พุ่น
ส่งให้แต่ FC นะหูจัก
ครับ ก็คือ FC ส่วนตัวของอาจารย์ม้วนตะกี้เนาะที่ยังคงติดตามกันมากก็ได้ถือกันมาตลอด
ในไล่น้ำหยังนะ นั่นแหละ ครับตลอด
แอดมินก็บ่ค่อยได้มีเวลาตามนะครับอาจารย์ม้วนก็บ่ค่อยมีเวลาอยู่
วันนั้นกับ บาง478ผมก็ถือตั้ง500กันได้
478นะ
ที่งอกไปก่อนนั่น
3ตัวตรงนั่น ป๊าด
500กัน
500เงินมันก็สิบ่หลายล้านโอ้หลายร้อยหลายแสนพุ่นติ ป๊าดคักเนาะอาจารย์เฮานี่แหม
500 กันก็คือว่าเลข2ตัว 78 ไอ้3ตัวก็ทนลงมาอีก
โอ้ ถือ2ตัว500เงิน
นะ
แสดงว่างวดนี้พิมพ์รอไปเลยนะครับสำหรับแนวทางงวดนี้
จัดเลยครับบ่จัดเลยครับ
ครับผมอาจารย์ม้วนทวนทีนึงครับผม
ครับ สวัสดีครับ
เอาโอ้ลูกศิษย์อาจารย์ม้วนครับผู้เพิ่งเคยได้นำอาจารย์ม้วนหมานบ่งวดวันนึงก็อาจารย์ก่อน
กาแฟครับกาแฟ มันนี่ได้น้ำพ่นนี่ละ
โอ้พี่น้อง FC เพิ่นอยากติดต่อติดตามเนี่ยเขาติดต่ออาจารย์ม้วนเนี่ยทางไหนติดต่อเนี่ย
ไอ้ทางโทรศัพท์อะไรครับผม
เบอร์ใดครับผม
0956783019ครับผม
นะครับติดตามได้นะครับผมสำหรับท่านใดที่อยากจะสอบถามโดยตรงกับอาจารย์ม้วนเป็นกำลังใจอาจารย์ม้วนครับเบอร์โทรที่อาจารย์บอก
ครับ ได้ครับ เป็น แนวทางนะครับเด้อเป็นแนวทางครับ
อีกทีนึงครับเบอร์โทรครับอาจารย์
0956783019ครับผม
เบอร์นี้โทรยืมเงินได้บ่ครับ
พิจารณาไปส่วนบุคคลครับผม
อ้าวทวนทีนึงครับอาจารย์ครับผม
ครับ
ตัวเลขขออาจารย์ทวนอีกครั้งหนึ่ง
ตัวเลขนะครับผม5นี่ให้อยู่หลักร้อยเด้ออย่าไปเคลื่อนมันเด้อตำแหน่งเด้อ5 6 4ตรงๆแล้วก็5
ครับ
4 6กลับแน่จะน้อยเลขบนเด้อครับ
ครับ
อย่าไปลงล่างเด้อ
เน้นอย่างเดียว
บน
ขอบคุณอาจารย์หมวดหลายๆครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์อาจารย์นำเนเด้อเป็นกำลังใจให้อาจารย์หมวดอาจารย์หมวดมีเพจบ่ถามแน่นี่ครับพี่น้องคนอยากไปมึงน้ำเพจน้ำเฟซบุ๊กของอาจารย์นั่น
นี่ของผมทำให้เป็นไอ้อย่างน้อยอาจารย์มวลเลขเด็ดคืออะไร
เอออาจารย์หมวดเลขเด็ดละมั้งเอาพี่น้อง
ชื่อจริงชื่อท้องรอดดียังไงวะในเพจ
ขันน้ำเพจเนาะอาจารย์ม้วนเลขเด็ดลองพิมพ์มึงนะครับเป็นกำลังใจให้อาจารย์นำนะครับติดตามให้อาจารย์พร้อมนะครับขอบคุณอาจารย์หลายๆครับผมสวัสดีครับ คนละไลค์คนละแชร์ได้พี่น้องเด้อพิมพ์รอไว้เลยนะครับ